สวัสดีครับ วันนี้หัวใช้เท้าพามาทำอาหารพิเศษ คือจำเป็นต้องสอนนะครับ เพราะมันทำยากมาก วันนี้เราจะพาไปยำไข่ดาวครับ ยำไข่ดาวก็มีเครื่องปรุงอย่างนี้ครับ ไข่ไก่ แล้วแต่ท่านชอบกี่ฟองก็ได้นะครับ แล้วก็ซอสพริก อูมามิ พริกสด ต้นหอมผักชี น้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลา หอมหัวใหญ่ ต่อไปเราก็ไปทอดไข่กันเลยครับ เอาน้ำมันใส่กระทะเลยครับ ตั้งไฟให้ร้อน รอให้ร้อนแล้วเตรียมร้อนไข่ เอาไข่ใส่ไปเลยครับ ผมทอดทีสองฟองเลย ไม่ให้เสียเวลา แล้วแต่ท่านจะทอดสามฟองสี่ฟองก็ได้ ตามสะดวก ทอดไปให้ไข่กรอบเหลืองหน้ารับหน้ารับประทาน ทอดไปเลยครับ ทอดให้ไข่เหลืองครับ ไข่เหลืองกรอบได้ที่ ตักขึ้น พักใส่จานไว้ ตอนนี้ก็ได้ไข่เรียบร้อยแล้ว พร้อมยำ เดี๋ยวเราไปยำกันเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลา ต่อไปเริ่มยำเลยครับ พริกขี้หนูสด ใส่ไปเลย ชอบเผ็ดใส่เผ็ด ชอบน้อย เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ต่อไปก็น้ำปลาครับ อันนี้คือน้ำยำนะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่า น้ำยำควรผสมน้ำซุปสักนิดหน่อยเพื่อรสชาติจะได้กลมกล่อม ไม่เค็มโดด ต่อไปใส่น้ำตาลครับ ซอสพริกอีกนิดหน่อย บีบมะนาวลงไป มะนาวสดนะครับ บีบมะนาวลงไป เพื่อรสชาติจี๊ดจ๊าดมะนาวประมาณสองลูกครับ ต่อไปขาดไม่ได้ อูมามิ คนน้ำยำให้เข้ากันครับ เติมน้ำสุกไปเล็กน้อย คนให้เข้ากันอีกครั้ง คนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าน้ำตาลจะละลายหมด คนผสมให้ได้ที่ครับ แล้วแต่ท่านจะชอบรสชาติแบบไหนปรุงตามสะดวกตามสบายนะครับ แต่โดยหลักยำจะต้องออกสามรสครับ ใส่หัวหอมใหญ่ลงไปครับ ใส่ลงไปในน้ำยำเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็น้ำยำราดเลยครับ น้ำยำที่เรายำไว้เมื่อกี้นะครับ ราดลงไปที่ไข่ดาวที่เราทอดกรอบเหลือง แล้วก็หั่น หรือใครจะกินทั้งฟองได้ก็ตามใจนะครับ น้ำยำราดไป เสร็จแล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีครับ ผักชีโรยหน้าเป็นอันเสร็จพิธีครับ ยำไข่ดาว กินเป็นกับแกล้มกินเล่นได้ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับ ก่อนอิ่มกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ